และในคลิปนี้เราจะให้ทุกคนในคลิปตามหาเยลลี่สุ่มซึ่งเราจะนำซองเยลลี่สุ่มขนาดเล็กไปซ่อน และให้ทุกคนในคลิปตามหา แต่ถ้าใครหาไม่เจอแล้วก็เราจะมีบทลงโทษ และในขณะนี้ผู้เล่นเกมของเราก็พร้อมแล้ว และเราจะนำเยลลี่ทั้งหมด 5 ซองไปซ่อน ซึ่งผู้เล่นเกมจะต้องตามหาซองเยลลี่สุ่มเพียงคนละ1ซองเท่านั้น ใครเจอถือว่ารอด ใครไม่เจอหรือหมดเวลาก่อนก็จะเป็นผู้แพ้ทันที ส่วนบทลงโทษของเรานั้น เราจะยึดของที่อยู่ในตัวของผู้เล่นเพียงหนึ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถ โทรศัพท์มือถือ เงิน หรืออะไรก็ได้ที่อยู่ในตัวผู้เล่น และครั้งนี้เราก็ได้ซ่อนเยลลี่สุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปดูกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ใครจะเป็นผู้แพ้
ใครหาไม่เจอโดนลงโทษนั่นก็คือ เราจะยึดเงินในกระเป๋าคุณทั้งหมด
มีสักบาทมีสักบาท
และถ้าใครหาไม่เจอเราจะยึดของที่อยู่ในตัวคุณ1ชิ้น
แล้วโดนฉันพอโดน
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เรามีเวลาให้เพียง2 นาทีเท่านั้น 1 2 3
และในตอนนี้เราได้ปล่อยตัวผู้เล่นไปค้นหาเยลลี่สุ่มแล้วซึ่งมีคนเจอไวมากนั่นก็คือพี่ไม้นั่นเอง ตอนนี้ผู้เล่นชื่อไม้รอดแล้วนะคะ เหลือเพียง4คนเท่านั้นที่ต้องตามหาเยลลี่สุ่มต่อไป
เร็วส่องสายตาดูมันจะเป็นซองสีเหลือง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 ส้มส้ม เร็ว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  จะเจอไหมจะเจอไหมเฮ้ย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 เย้ ทำมาเจอโอเคทำมาไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นเลย
มาเจอกี่อันแล้ว
มาเจอกี่อันมาเจออันเดียวไปอยู่ที่จุดเริ่มต้น พี่ใหม่ตอนนี้พี่ใหม่กับเกลลี่พี่ใหม่ เย้ เกลลี่รอดไปไปไป เกลลี่ห้ามหาเกลลี่ห้ามหานะ ใครเจอแล้วอยู่จุดเริ่มต้น
เดี๋ยวต้องใหม่กับแม่เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้นะคะเหลือพี่ใหม่กับแม่หนึ่งเท่านั้น เจอหรือไม่เจอหรือไม่เจอหรือไม่ เจอหรือไม่เย้
โดนยึดแล้วแม่
อ่ะยังหมดเวลายังหมดเวลา เร็ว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 
หมดแล้ว
ยังยังยังเหลืออีกไม่กี่วินาทีแล้วเร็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 ว
และในตอนนี้เหลือผู้เล่นเพียง1คนเท่านั้นที่ยังหาซองเยลลี่สุ่มไม่เจอ และเวลาก็ใกล้หมดแล้วด้วยเหลือเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น มาเอาใจช่วยแม่หนึ่งกันค่ะว่าจะสามารถหาเยลลี่เจอไหม
27 19 18 17 16 15 14 13 13
เร็ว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 เอาจะช่วยแม่หนึ่งเร็ว
9 8 7 6 5 4 3 2 1
หมดเวลา มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอยู่ตรงไหน นี่จ้า
เดินมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
แม่หนึ่งแพ้นะเราจะยึดของแม่หนึ่งทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋า
โดนยึดแน่กุญแจรถ
มา หากุญแจรถ
เฮ้ยได้โทรศัพท์
เอาอันนี้ดีกว่าคุณกลับบ้านไม่ได้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ทุกคนชนะหมดค่ะแม่หนึ่งนะคะแม่หนึ่งเป็นฝ่ายแพ้ค่ะ
เอาแล้วกลับบ้านไง
นี่ผู้หวังดีบอกว่าให้เรายึดโทรศัพท์ด้วยโอเคและคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแล้วเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย